สวัสดีค่ะทุกคนยังอยู่ในวันที่ 4 ของทริปเหมือนเดิมนะคะ ความเดิมจากตอนที่แล้วช่วงเช้าคุณตาปีเตอร์พาพวกเราไปชมวิวหน้าผาสุดอลังการกันที่ตึกแก๊ปและวัดสันเบย์ สวยงามและประทับใจมาก แต่ที่เที่ยวที่คุณตาจะพาไปยังไม่หมดค่ะ คราวนี้จะไปต่อกันที่ Coogee Beach จะไปนั่งทานมื้อกลางวันริมทะเลกันค่ะ พวกเราออกมาจากบริเวณวัดสันเบย์กันแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนหยุดตก แดดก็เริ่มออก ท้องฟ้าสดใสแล้ว บรรยากาศเหมาะกับการไปเที่ยวทะเลสุดๆค่ะ จากจุดเมื่อกี้นะคะ ขับรถต่อมาอีกประมาณ 20 กว่านาทีเท่านั้นก็จะถึง Coogee Beach แล้ว
อันนี้เราอยู่ที่ Coogee Beach ค่ะ นี่ ชายหาด Coogee Beach อันนี้จะเป็น dunninghampark นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหาที่นั่ง picnic กัน แล้วก็นั่งทาน Fish and Chip โอ้โห บรรยากาศดี อากาศสดชื่น ดีเนาะ
ที่นี่มีชื่อว่า dunninghamreserve หรือบางครั้งก็เรียกว่า dunninghampark เป็นสวนสาธารณะที่ตั้งอยู่บนหน้าผาติดกับหาดคูจีในซิดนีย์ค่ะ มีทิวทัศน์ที่สวยงาม มองเห็นมหาสมุทรและชายฝั่ง วิวเนี่ยอลังการมาก
คืออะไรคะ
ยายขึ้นไปนั่งมาแล้วกับตา
อ๋อ เขาเอาไว้ทำอะไรอะ
นี่ไงที่ยายนั่งนี่ไง ต้องปีนขึ้นไป
เอาไว้ทำอะไรคะ ไว้ชมวิว
ไปชมวิวนั่งขึ้น
ทำไมถึงทำให้สูงขนาดนี้
จากที่กิ๊กไปหาข้อมูลมานะคะ เขาบอกว่าม้านั่งนี้คือ Impressionist Seat หรือที่นั่งของนักประติมากรรม Impressionist ค่ะ ถูกสร้างเมื่อปี 2005 โดยคุณไอลีน สตาร์ค ที่สร้างม้านั่งนี้ขึ้นก็เพื่อรำลึกถึงจุดที่ทอม โรเบิร์ตส์และชาลส์ คอนดอร์ สองจิตรกรชาวออสเตรเลียที่มีชื่อเสียง ได้วาดภาพทิวทัศน์ Coogee Beach อันโด่งดังในปี 1888 นั่นเองค่ะแต่กิ๊กก็หาข้อมูลไม่เจอนะคะว่าทำไมเขาถึงต้องสร้างให้มันสูงขนาดนี้ ถึงแม้ว่าจะสูงแค่ไหน ทั้งสองคนก็ปีนขึ้นไปนั่งกันได้สำเร็จแล้วค่ะ ตอนปีนเนี่ยลุ้นเหมือนกันนะคะ
มันน่าโต้คลื่นอะ
คนมักจะมาทำกิจกรรมต่างๆกันที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นมาเดิน มาวิ่ง ออกกำลังกาย ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางเดินเลียบชายฝั่ง bonditocoogeewalk ที่ได้รับความนิยมด้วยนะคะ เราสามารถมาพักผ่อน picnic มีพื้นที่สนามหญ้ากว้างขวาง โต๊ะ picnic และที่นั่งสำหรับชมวิว นอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นจุดที่เหมาะสำหรับการชมพระอาทิตย์ขึ้นเหนือมหาสมุทรและมองเห็นเกาะ Wedding Cake Island ด้วย อาจจะยังไม่เห็นภาพไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวกิ๊กจะพาทุกคนไปดูนะคะ ส่วนใครที่ตั้งใจจะมา picnic แบบพวกเราก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งห้องน้ำสาธารณะ โต๊ะ picnic และถังขยะ ก่อนอื่นตอนนี้พวกเรากำลังหาโต๊ะ picnic เหมาะๆเพื่อนั่งทานมื้อเที่ยงกันค่ะ
มีแค่นี้เหรอ
แต่เนื่องจากฝนเพิ่งหยุดตกไปนะคะ สภาพโต๊ะก็เลยเปียกแทบทั้งนั้นเลยค่ะ กว่าจะหาที่ที่นั่งได้เนี่ย เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกัน ส่วนคุณตาปีเตอร์ตอนนี้กำลังไปเดินหาร้าน Fish and Chip อร่อยๆ ซื้อมาให้พวกเราทานกันค่ะ
แต่มันเลอะอะคุณโต๊ะอะ
ได้ที่นั่งเหมาะๆแล้ว ระหว่างรอทาน Fish and Chip เอ้ย รอคุณตาปีเตอร์ ก็ได้เวลาไปเดินสำรวจรอบๆสวนแห่งนี้กันแล้วค่ะ
เดินไปได้ถึงบอนไดบีชเลยอะ วันนั้นที่เราตั้งใจจะเดินมาถึงเนี่ยแต่มันไกลเหลือเกิน โอ้มุมนี้ ชอบการแบบเอามานั่งมาตั้ง สวยๆอย่างเงี้ย อากาศเย็นต้นไม้ใหญ่ร่มรื่น เจอต้นนี้อีกแล้วอ่ะ มันชื่ออะไรนะ ฟองแปรงล้างขวด
ล้างขวด
ตรงนี้ก็สามารถเดินลงไปได้ นี่มีที่ล้างตัวให้ด้วย ช่วงนี้เขาไม่ค่อยให้เล่นน้ำเนาะเหมือนคลื่นแรง นั่นอะไรอะคะ
ด้านหน้ากิ๊กตรงนู้นนะคะ มีอนุสรณ์สถานเล็กๆ ที่ชื่อว่า balimemorial ค่ะ โดยสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงผู้ที่เสียชีวิต และได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ก่อการร้ายที่บาหลี ประเทศอินโดนีเซีย เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม ปี 2002 โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีผู้เสียชีวิตเป็นชาวออสเตรเลียกว่า 88 คนเลยทีเดียว ทำให้เหตุการณ์นี้เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดของออสเตรเลียจากเหตุการณ์ก่อการร้ายค่ะ และหากใครที่ดูใน Google Map ก็จะเห็นว่าจุดนี้มีชื่อเรียกว่า Dolphin Point ซึ่งตอนแรกกิ๊กก็เข้าใจว่ามันเป็นจุดชมปลาโลมาหรือเปล่า แต่ความจริงแล้วเป็นการตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เล่นรักบี้ลีกจากทีม Coogee Dolphins 6 คนที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ที่บาหลีนั่นเองค่ะ
โอ้ ว้าว
You got six. Yeah.
ว้าว สวยมาก
ส่วนอนุสรณ์สถานนี้มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า reclaimingspirit หรือการฟื้นคืนจิตวิญญาณ มีความหมายถึงความโศกเศร้า รำลึก และให้การปลอบโยนซึ่งกันและกันค่ะ
ไปตรงแหลมอะ
แม้ที่นี่จะมีเรื่องราวเศร้าๆแฝงอยู่บ้าง แต่โดยรวมแล้ว dunninghamreserve เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เหมาะสำหรับการมาพักผ่อน ออกกำลังกาย และชมวิวชายฝั่งทะเลที่สวยงาม เรียกได้ว่าควรค่าแก่การมาเยือนจริงๆค่ะ
อุ้ยแฉะ ว้าว อู้ จริงเหรอสวยกว่าเดอะแกปอีกเหรอ ว้าว ถ่ายรูปถ่ายรูป
ทุกคนได้ยินเสียงนกไหมคะ นี่คือเสียงของนก Rainbow Lorikeet หรือนกแก้วสายรุ้งที่พบได้ทั่วไปในออสเตรเลียค่ะ
นี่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 
ไหนตัวมันตัวน้อย
เออ นี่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 ดูสีดูสี
โอ้ อันนี้คือนกที่พบได้ทั่วไปที่ออสเตรเลีย
กำลังหาอะไรกินอยู่บนต้นแบงเซียหรือต้นแปรงล้างขวดนั่นเอง มาส่องนกกันค่ะ มีหลายตัวเลยค่ะบนต้นนี้
A few moments later.
เอาล่ะ Fish and Chip มาแล้ว คุณตาปีเตอร์อุตส่าห์เดินไปซื้อมาให้พวกเรา บริเวณ Coogee Beach คุณตาบอกว่ามีอยู่หลายร้านเลยค่ะ
ให้เยอะมาก โอ้โห chips and fish
คามารีคารามารี
เออ
อ้าว ใช่ นี่
เซตนี้ก็จะประกอบด้วยเฟรนช์ฟราย ปลาทอด แล้วก็คารามารี หรือว่าปลาหมึกวงทอดนั่นเอง มา sydney ตั้งหลายวันแล้วกิ๊กยังไม่เคยทาน Fish and Chip ที่นี่เลย ต้องลองแล้วค่ะ ว่าจะอร่อยอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่า
มื้อแรกใช่ไหม fish and chips ไล่เข้า
มื้อแรกค่ะ
มีซอสน้ำจิ้มไก่ด้วยนะ
อ่า
พิเศษ
อยู่นี่ยังไม่ได้กิน Fish and Chip เลย
มื้อแรก
มื้อแรกค่ะ
ทาคี
นี่ เอาแบบไม่จิ้มอ่ะ
ตาจะไปเอาแล้ว ไปเอาถ้วยมาแบ่งน้ำ เอาแก้วมาแบ่งน้ำ
อืม
ยังไงบ้างซื้อแล้ว
เป็นไฟรายอร่อย
อ้าว
ไอ้นี่อร่อย
อือหือปลาหมึกอร่อย
เนาะ เนาะ
ไอ้นี่อร่อย
ต้องจิ้มอะไรคะ
เชื่อมซอสไก่
เขาบอก
เนาะ
อันนี้อร่อยจริง
เขาบอก อันนี้ก็อร่อย fish ก็อร่อย
อืม
แต่อันนี้อร่อย
หมึกวงอร่อย
อร่อยมาก
อืม
มันนุ่มไง
อร่อยอ่ะ
ของดี
อืมมันนุ่มอ่ะ
มันไม่เหนียว
นะ
มันแบบมันกัดกินได้เลยอ่ะ นี่ ปลาหมึกวง อันนี้
หวังหล่นนะ เดี๋ยวจะ
อืม
งง
อืม
เห็นไหม
อันนี้ดีจริง
อืม
เดี๋ยวถ้าซิปเหลือไอ้ชิปเหลือ
อืม
เอาใส่กระเป๋าไปด้วยไหม หนูอะ
มันจะเหลือเหลือแหละ
ได้
เหลือที่มันเยอะขนาดนั้นหนูจะกินหมดเหรอ
นี่อันนี้ fish อ
เอาไปืวิ่งในเตาอบก็กินได้
ม นี่อ่ะ
ไม่หนูเอาไปเนี่ยเย็นเผื่อเดินแล้วหิว
ชิม หูได้ค่ะ
ติดกระเป๋าไปด้วย
อืม อืม
ทั้งวัน
เนี่ย อันนี้ไม่ได้เปิดก็เก็บไปเนี่ย
เหมือนไหม
คุณชิมยัง
แพงนะเนี่ยขนาดช่วงเนี้ย
ไอ้น้ำตาลเนี่ย
ก็อร่อยอยู่นะ
อืม
อื้อหือ เสียงกรอบ
อืม อืม
เป็นร้อนๆมันร้อนร้อน
อืม
หรือเราหิวเนี่ย
เราหิว
โห
อืม
การกิน Fish and Chips ที่ชายหาดในออสเตรเลียถือเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ เพื่อนๆสงสัยกันไหมคะว่าทำไม Fish and Chips ถึงเป็นเมนูยอดนิยม โดยเฉพาะเวลาไปเที่ยวทะเล เหตุผลก็คือเพราะได้รับอิทธิพลจากอังกฤษมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 แถมปลาทะเลก็สดใหม่หาได้ง่าย เมนูนี้ทั้งสะดวก อร่อย และเข้ากับบรรยากาศริมทะเลสุดๆ แค่ออกไปซื้อจากร้านริมชายหาดแล้วมานั่งกินกับเพื่อนๆ หรือครอบครัวบนพื้นหญ้าหรือชายหาด ความกรอบนอกนุ่มในของปลา และมันฝรั่งทอดร้อนๆกับซอสคู่ใจ บอกเลยว่าเป็นความสุขเรียบง่ายแบบออสซี่แท้ๆเลยค่ะ
Salt only me.
หืม
ไม่ใครเอา มันต้องเติมเกลือ
เนาะ อืม
ครับ
ปลาหมึกอะไรของเขาเนี่ย ปลาหมึกอะไรทำไม
มันอร่อย
มันนุ่มแบบนี้ เอาละตอนนี้นะคะ หลังจากที่เรา ทาน Fish and Chip กันอย่างอิ่มหนำสำราญแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะลงไปเดินเล่นรอบๆ beach กันค่ะ เราเดินลงไปตรงนี้เลยเนาะ แล้วก็ไปนู่นเลยเขามาเล่นเซิร์ฟกันเยอะเลยอะ โอ้ได้ยินเสียงคลื่นแล้ว
Coogee Beach
ระวังลื่นนะ
ไปเดินริมเลเลย
เดินตรงไหน โอ้ยกลิ่นทะเล
กินแบบ
กลิ่นแบบเค็ม Danger ห้ามว่ายน้ำ เล่นน้ำ แล้วคืออะไรที่เล่นเซิร์ฟกันอยู่
มีแต่ว่ามันกลิ่นสาหร่าย มันกลิ่นสาหร่ายเหมือนคามาคุระเลย
หรอ อ๋ออ๋อ โอ้ แต่ถ้าเทียบกับแบบบอนไดบีชอะที่นี่จะเงียบสงบกว่า เนาะ ที่นี่จะแบบเงียบเงียบ บอนไดน่าจะแบบคึกคักกว่านี้
Coogee Beach เป็นหาดที่มีชื่อเสียงและได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่ชาวท้องถิ่นและนักท่องเที่ยว ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของซิดนีย์ มีบรรยากาศที่ผ่อนคลายและเงียบสงบกว่าบอนไดบีช ทำให้เหมาะสำหรับครอบครัวหรือผู้ที่ต้องการมาพักผ่อนค่ะ จุดเด่นของที่นี่คือมีหาดทรายสีขาวนุ่ม และน้ำทะเลสีฟ้าใสสะอาด คลื่นที่นี่ไม่แรงมากค่ะ จึงปลอดภัยและเหมาะกับการว่ายน้ำ มี Ocean Pools หรือสระว่ายน้ำริมหาดอยู่หลายจุด แต่กิ๊กน่าจะเดินไปไม่ถึงนะคะ ก็เลยไม่เจอ และที่นี่ยังเป็นจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดของเส้นทางเดินเลียบชายฝั่ง Bondi to Coogee Coastal Walk ที่มีความยาวถึง 6 กิโลเมตร ที่กิ๊กตั้งใจเดินมาเมื่อวันก่อนด้วยนะคะ และรอบๆหาดคูจี้ยังมีร้านอาหารและคาเฟ่มากมายให้บริการ อาหารทะเลสดใหม่ อาหารเช้า และเครื่องดื่มต่างๆ ก็มีให้เลือกทานค่ะ
ผมว่างั้นนะ
ตรงจุดนี้นะคะบริเวณ Coogee Beach เนี่ยค่ะเขาก็จะมีเขาเรียกว่าลานสายรุ้งที่เขาเรียกว่า Coogee Rainbow Walkway นะคะก็คือตรงที่เราเดินผ่านมานี่เอง นี่ถ้าไปถ่ายจากด้านบนก็จะเห็นแบบสายรุ้งชัดๆนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบสำหรับ การเป็น diversity เรื่องของความรักนะคะเขาก็ใช้ในตั้งแต่ทำมาตั้งแต่ปี 2021 ค่ะ จริงๆเขาบอกว่าตรงนี้ก็ว่ายน้ำได้นะแต่ว่าต้องแบบบริเวณที่เขากั้นธงเอาไว้ เพราะว่าน่าจะค่อนข้างอันตราย คนที่นี่เขาก็ชิลเนาะมา เรื่องเล่นชมทะเลเล่นน้ำเล่นเซิร์ฟ ชิลดี
จบทริป Coogee Beach แล้วประทับใจมากๆ ไม่แพ้หาดอื่นๆในซิดนีย์เลยค่ะ คนชอบทะเลจะต้องได้เห็นทะเลจนเบื่อแน่ๆ แต่ตอนนี้ยังมีเวลาเหลืออยู่เลย กิ๊กกับคอปเตอร์ก็เลยขอให้คุณตาไปส่งในเมือง เพื่อจะไปเที่ยวกันต่อค่ะ
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหน้าของ Australian Museum นะคะ ก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งออสเตรเลียนั่นเอง ก็อยากจะลองเข้าไปดูซะหน่อยว่าแบบมีอะไรให้ดูบ้างนะคะ ถ้าเข้าฟรีเราก็จะเข้าไป แต่ถ้าเราเสียตังค์เราก็อาจจะแค่โฉบๆอยู่ด้านหน้านะคะทุกคน ไป ตอนนี้เราแยกออกจากคุณตาคุณยายและคุณแม่แล้วนะคะ ก็คือเราพวกท่านเนี่ยก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันเพิ่งจะบ่ายโมงบ่ายสองเอง เราก็ยังมีเวลาสามารถไปเที่ยวที่อื่นได้ต่อนะคะ เราก็เลย ขอเที่ยวต่อแล้วก็กลับบ้านเองกันตอนเย็นนะคะ ไปข้ามถนนกันดีกว่า
เที่ยวแบบ outdoor กันมาเยอะแล้ว จริงๆที่ซิดนีย์ก็มีที่เที่ยวแบบ indoor เยอะนะ หนึ่งในนั้นก็คือที่นี่เลยค่ะ Australian Museum ตั้งอยู่ตรงข้ามกับ Hyde Park ใจกลางซิดนีย์เลย ที่นี่ก่อตั้งในปี 1827 ถือเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก่าแก่ที่สุดในออสเตรเลีย และติดอันดับ1ใน 5 ของพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ที่นี่มีคอลเลกชันหลากหลายเลยค่ะ ทั้งประวัติศาสตร์ธรรมชาติ มานุษยวิทยา และวิทยาศาสตร์ ไฮไลท์เด็ดคือโครงกระดูกไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ นิทรรศการสัตว์ท้องถิ่นออสเตรเลียที่สตัฟฟ์ไว้ และ First Nations Gallery ที่เล่าเรื่องราวของชนพื้นเมือง นอกจากนี้ยังมี Westpac Long Gallery แสดงของหายากมากกว่า 100 ชิ้น เปิดทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น และที่สำคัญเข้าชมฟรีด้วยนะ เหมาะมากสำหรับคนรักประวัติศาสตร์และครอบครัวที่มีเด็กๆค่ะ
อะไรนะ
เข้าฟรี Free entry free entry
โอเค Free entry จริงๆด้วย เข้าฟรีจ้ะ ว้าว Westpac Long Gallery 200 Treasure ไปเดินสักรอบนึงเนาะ เราแวะมานิดหน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปขึ้นเรือกัน นี่ นกอะไรนักเนี่ย นี่คือตัวอะไร ฮะ ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ Skeleton of Sir Hercules and a Rider
สตาร์ท
โคอาล่าสตาร์นกอะไรอีหมัว ไม่ใช่ นั่นนกบอกแม่เจอแล้ว มาดูสัตว์ข้างในดีกว่า น่าจะเป็นของชาวเผ่าอบอริจินเนาะ อุ๋ยตัวอะไรเนี่ย
โอ้ยเลี้ยงเด็กเลย
น่ากลัว ฉลามปะ เข้าไปดูข้างใน โอ้โหยีราฟใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก ไปดูตรงโซนที่คนน้อยๆดีกว่า อืม ตัวอะไรอ่ะ
โอ้
อ๋อฮิปโป ตัวมันใหญ่มากเลยอะ
หมูเด้งหมูเด้ง
โอ้ยแล้วกลางคืนมันจะออกมาวิ่งไหมเนี่ย นกนี่หัวน่าเกลียดจังเลย เรล่านี่ลิง
มันมีหนู
มีหนู ดูข้างบนเนี่ย ปลาวาฬเหรอ โอ้โห ตัวใหญ่มากอะ ตัวจริงปะเนี่ยใช่ป่ะสตาฟปะ
จริงของจริง
อืม
ทำเก่ง
นั่นน่ะสิ มันสะท้อนเงา
มันยืนอะเนาะ ถ้าจำเป็นพูดมันได้
อ๋อ คุณดู
เฮ้ย ออสลอด ถ่ายผมกับออสลอดเร็ว
ดูตัวนี้ยิ้ม
ว้าวน่ารัก นี่ไงเห็นแมวแล้วแมวที่ออสเตรเลีย
คุณดู ดูหู ดูขนที่หู
โอ้ยหูอีหนู
โอ้ยดูดิเขาก็ยังอุตส่าห์เอามาทำโอเค ก็สำหรับที่นี่ก็อาจจะเป็นเพียงเท่านี้นะคะทุกคน เพราะว่าเราจริงๆไม่ได้ plan มาที่นี่ แต่ว่าก็เข้ามาดูสักนิดนึงว่ามีอะไรนะคะ เพราะว่าเป็น Australian Museum นะจริงๆที่นี่ก็เหมาะกับการที่แบบเวลาที่ฝนตก หรือว่าแบบอากาศข้างนอกไม่เป็นใจค่ะ สามารถเข้ามาเที่ยวที่นี่กันได้นะคะ ว่าวันนี้อากาศดีมากก็เลย plan ที่จะมีไปเที่ยวในการล่องเรือ นี่เป็นเรือเฟอร์รี่นะคะ ที่ข้ามจาก Circular Quay เนี่ยไปยังที่ต่างๆเดี๋ยวดูว่าเราจะไปเที่ยวไหนกัน ส่วนตอนเย็นนะคะก็มี plan ว่าจะไปดู preview ของเทศกาล Vivid ที่เขาคิดว่าน่าจะมีวันนี้ที่กิ๊กดูมานะว่าน่าจะมีวันนี้ มีการ light up โชว์แสงสีเสียงบริเวณ Sydney Harbour Bridge ด้วยนะคะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ มาติดตามกันค่ะ Go!
หวังว่าทุกคนจะสนุกและเพลิดเพลินไปกับคลิปนี้ของพวกเรานะคะ และเพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวจนเกินไป กิ๊กขออนุญาตเก็บส่วนที่เหลือของวันนี้ไว้ใน EP ถัดไปค่ะ ตอนหน้ากิ๊กจะพาทุกคนไปขึ้นเรือเฟอร์รี่กันค่ะ อีกหนึ่งระบบขนส่งมวลชนของซิดนีย์ที่ห้ามพลาด จะขึ้นเรือไปที่ไหนจะเป็นยังไงกันนั้นต้องรอติดตามกันนะคะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ทั้งใน YouTube Facebook TikTok และตอนนี้ช่องของกิ๊กก็มี Super Thanks แล้วสามารถเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของกิ๊กได้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ